เอาละนี่กราบสวัสดีเด้อพี่น้องที่มารวมในงานหลานขอย่อมือนบสู่คนวันนี้คุณแม่วันคำเอ้ยจากกี่ปีก็ยังมาเห็นหน้ากันนอคือเก่าขอขอบคุณหมอเจ้าที่มาล้อมนางฟังอามันผิดพลาดพังขอโทษแน่เด้อตาเคยไปมาหากันทักทายกันด้วยหมอลำไปหลายบ้านเพราะมีงานหลายบ่อนหาจำซื้อบ่ได้แต่จำหน้าบ่ลืมแต่หมอลำกับปุ่มได้มารวมในงานหลานขอย่อมือนบสู่คนเด้อป่าทั้งผู้เป็นหัวหน้ามาจัดงานการใหญ่ทั้งกำนันผู้ใหญ่ท่านนายกมูนี่มาพร้อมพำกันอบตวันนั้นมาเป็นเกียรติศรัทธาทั้งผู้ซอยกับมามากมายหลายบ้านมาเด้อแม่มาในงานวันนี้สวัสดีกันใหญ่ก็ขอบคุณได้หลายทั้งญาติพี่น้องที่มารวมรวมกัน เมื่อนี่เป็นงานลอยกระทงน้ำคุณแม่ก็ได้เฮ็ดกระทงถวายทั้งวัดขันผู้ใดนี่ล่ะเพิ่นว่าเงินอันซื้อกระทงไปนี่เนาะบ่ได้เอาไปใส่ดอกก็เอามาสร้างวัดสร้างว่าของเฮานี่ล่ะเพิ่นจังว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยพอมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผัดกันช่วยก็ไวชัยถ้าผัดกันก็บ้านไหลทั้งสองทางอยากทำบุญในปลูกบ้านไกลวัดเด้อแม่มันคำกระไดทั้งคุณพ่อกระไดเนาะอยากทำบุญในปลูกบ้านไกลวัดอยากฆ่าสัตว์ให้ปลูกบ้านไกลป่าอยากให้เขาแจ้งได้เอาน้ำใส่ทางขันอยากเป็นขุนนางให้มีศีลธรรมอยากเป็นผู้นำให้เป็นทายกอยากเป็นยาจกให้พกขี้เกียจอยากให้เขาเกียรติให้ทำปากบอนอยากรับพรให้มันกราบไหวถ้าใครอยากทุกข์ร้อนให้เอาเมียสองอยากเป็นคนมอมองให้สร้างเวรสร้างกรรมถ้าอยากเห็นของจริงอย่าทิ้งพระดังนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ยคนเฒ่าเจื้อเอาเป็นคำสอนพุทธเจ้านั่งในเราเรียนเห็นเป็นนนทางปฏิบัติจากน้ำจุงเจ้าผู้เป็นสัทธาเฒ่าทำบุญแจกใจนั่งขยายย่อย่อพ่อหูเรื่องกัน เอาเด้อกันฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสัตตาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อสัตตาพวกจะได้ไปหากระจ้างทันมาแอวหาเด้อแม่หาหมอลำต่างเจ้าเสียงทาเด้อซ้ำไก่เด้อพอไก่นั่นละไก่ก็ค่อยอดสาไปวันไปจ้างไก่นั่นละไปหาเอาตั้งแต่อย่างหัวไม่ใจดำหาเด้อพอหาเด้อแม่หาเอาแต่ยังลังชันโทษชันเด็กหมอน้อยน้อยเด็กเด็กเลี้ยงได้ปีสองปีก็ยังว่าบอดีขันเบ็ดไก่หมอไม่เด้อคุณแม่เด้อคุณพ่อพากันเบ็ดไปใส่หมอคำลำดนก็เรียกได้สองคนดอกผู้ชายคนหนึ่งเป็นเด้อพอเป็นเด้อพอเป็นผู้ดีเต็มติ่งทางรองทางลำมีเด้อแม่มีสิจังประจำก็เป็นไทยเสงสาผู้ที่สองนี่ก็ว่าเป็นนักลำยิงคือนั่นละคือพยอมคนจริงตัวฉันนี่ล่ะแม่เอ้ยแม่ที่มาลำปะทะเป็นคู่แข่งขันสัตตาเดอสถาได้จัดสันมาเส้นโบวัดแม่เอ้ยแม่สถาได้ประกวดโดยเฉพาะจอจงใครเป็นใดนี่ก็คงไปหามาสู่แพงเด้อแแม่แพงก็เอามาอยู่พออยากได้ดีทั้งค่าจ้างนั้นกะบอตีทั้งค่าจ้างนั้นกะบอตีดอกเงินคำจำฝากมาแข่งฝีปากความรู้โวหันแม่เอ้ยแม่สารทับบอกท่านกองบุญไปแล้วนอกจากนี้ก็เป็นแม่นพวกแอวพวกหมอร้องหมอรำจกเด้อพอจกก็เงินมาจำก็สั่งเอามาลองเพื่อฉลองงานเจ้าสัทธาหน้าใหญ่ เดี๋ยวว่าหน่อยๆเนาะแม่เนาะเป็นลำก่อนบัดนี้อวยพรให้เสียไงสักวันเด้อเสียประเสริฐอยู่ทางใดเนาะ น่าจะเจิดบ่ จะเจิดรูปล้อ บัดนี้มีมาให้น้ำใจอันแม่สิอวยพรให้เด้อ เอาละบัดนี้เพิ่นมีมาให้น้ำใจเสียเจิดของเพิ่น ขั้นจำนำงานขอให้เงินเดือนขึ้นปีละสองสามเทื่อเด้อเสียเจิดก็ได้เนาะแล้วบ่ให้มีคนช่วยเหลือสอบแนวใดให้ได้สมเบ่งดังหมายทุกทั่วใครให้มีผู้ลือซ่าให้มีหน้ามีตาสืบตระกูลแท่นเสือให้ได้แฟนงามโกกก็ฉันโซเดินเที่ยวให้คนเดียวลำเยี่ยมตากระดังลำมองอีและน้องให้ได้เพิ่งพิงอินคิดกันนิ่งแนวใดดังเสียเจิดไม้ไว้ให้สมหมายคือว่ากันสมความคือว่ากันเสียงโศกซาตาให้ถือลอตเตอรี่เงินล้านเหมือนกัน นี่นะขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ยคุณจินดาเนาะ จะเป็นมีน้ำใจดี จะเจิด พี่นาคุณแม่วันค่ำบ่ต้องจ้างดอกเด้อมาเอาแต่รางวัลกับพ่อดอกเนาะแม่เนาะไปน้ำบ้านอื่นบ่เป็นจังซี่เด้อแม่ดีใจหลายโอ้ยมื้อนี้สิซิ่งให้ย่างคักเด้อเสียเจิดต้องเสียเจิดต้องมาฟ้อนนำเด้อ เงินของเพิ่นกะงามสะอาดล้นบ่มีเศร้าเก่ามองเป็นแบงงามถูกต้องตามระบอบกฎหมายบ่มีปลอมแปลงไปรัฐบาลทำขึ้นในชาวไทยในพื้นแหลมท้องใจใจชำระหนี้ตามกฎหมายธนบัตรถูกต้องไทยแท้แน่นอนสาธุเด้อย่อมสิอวยพรในชัยโยสากรทั้งมาได้นำใจเนาะย่อมสิอวยพรในชัยโยสากรเพราะเป็นตอนต่อท้ายเสนอให้ส่งคืนพรนั้นคือว่าอายุวันนะทุกขังพลังพร้อมจัตุพรทั้งสี่อายุนั้นเจ้าเงินเงามันพันปีอย่าได้ห่วงอย่าได้ขี่ได้ล่วงจนตลอดเท่าถึงเท่าหมื่นวัฏาวันหน้านั้นเจ้ามีสี่เหลี่ยมเทียมพระจันทร์เมื่อสิบปีทุกครั้งนั้นเจ้ามีสุขดลเกินคนในทวีปเด้อเจิดเด้อแล้วบัดนี้ขอให้มีข่อยข่าวควายไม้ลังมาสั่งและไม้หลูลังมาโฮมขั้นนอนหลับบางทีกลับไปบ้านให้พักผ่อนนอนหลับให้นอนหลับฝันดีเห็นเลขสามตัวไทยลอตเตอรี่มาขายให้เจ้าจับเอาได้หกตัวแดงจึงคึงถึงรางวัลที่หนึ่งสิมารับส่งให้เศร้าหกได้ยังปี เดี๋ยวที่ได้ที่ได้มวนเด้อเสียเจิดเด้อพระพี่พระน้องวัน จำแก็นำการเสียม ลำเนี่ยก็นำการเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้รำไปไหนลูกเมียไปตามไปไหนลูกเมียไปตามคนไหนไม่รำคนนั้นความเนียม เมาได้ก็รีบเมาเสียม เมาได้ก็รีบเมาเสียม เมียของพี่ไม่มามาตีมาเต้นแซมบ้ามาตีมาเต้นแซมบ้าขอให้พี่มาเต้นกับสาวหมอลำขอให้พี่มาเต้นกับสาวหมอลำน้องร้องพี่เป็นคนลำน้องร้องพี่เป็นคนลำในพองามคำมาลำสวยริม เชิญแล้วก็มาอีกนิด เชิญแล้วก็มาอีกนิดชิดชิดเข้ามาอีกหน่อยชิดชิดเข้ามาอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำละสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำ ลำเนี่ยแต่คนสวยสวย ลำเนี่ยแต่คนสวยสวย สวยก็ในใบน้ำเอาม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 า เอาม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 า มาฝากกันรักจำนงมาฝากกันรักจำนงละจงมาลำวงได้เป็นกูกันละจงมาลำวงได้เป็นกูกัน ใจละคนมีน้อยหนึ่ง ใจละคนมีน้อยหนึ่งความรักซึ่งถึงในดวงใจ บอกว่ารักคุณแล้ว บอกว่ารักคุณแล้วเมื่อวันฉันยังจำได้แต่วันนี้แต่วันนี้ทำไปแต่วันนี้แต่วันนี้ทำไปแม้ทั้งเปลี่ยนไปคุณอย่างเหมือนหน้านี้ วันละให้คุณหวนมา วันละให้คุณหวนมาโอ้กันนาพี่จงปราณี กลับมาเถิดคุณข้าม กลับมาเถิดคุณข้ามกลับมารับตัวน้องนีมชัยชนะชัยชนะคนดีชัยชนะชัยชนะคนดีแม่คุณปานี่น้องนี่จะขอบคุณแม่คุณปานี่น้องนี่จะขอบคุณ
เอายาวบะนี่ เอากาไหวคู่ไหวอ้อไหวสักการะ